มีนี่จะไปยังหน่อย เอามาเบเก ตัวอย่างแต่ตัวอย่างจะไป เอ้ยหลุดออกอีกแล้วมันหลุดออก มันโตได้ยังมันเป็นภาษาจีนหรอ
รู้แล้วโห รู้แล้วโห
มันขอเล่นยิ้ม
น้องโฮม น้องโฮม น้องโฮมเล่นอะไรกับพี่หนุ่งหนิงลูก น้องโฮม น้องโฮมครับ
ตอนนี้ ลงก่อนลงไปก่อน
พี่หนุ่งหนิง ก็เดี๋ยวถ้านวัดข้ามบึ้ดกันลองป้อนอันนี้น้องโฮมมุมเด็ก
ตีลังกา ไปมัน ตีลังกาไปดู บอกว่าหลังหลัง